สวัสดีครับ สวัสดีชาว G-Shock by G-Zap ครับผมกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับการ Unboxing แล้วก็ Review นะครับนาฬิกา Casio G-Shock ครับ รวมถึงการพูดถึงทริคดีๆเกี่ยวกับ Casio G-Shock ครับ วันนี้นะครับผมมาพร้อมกับต้องบอกว่า Limited Edition อีกแล้วนะครับ ที่น่าติดตามมากๆครับสำหรับแฟน Rangeman ครับเออใครที่เป็นแฟน Rangeman นะครับ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เลย รวมถึงใครที่เป็นแฟน G-Shock นะครับ ติดตามชมคลิปนี้ให้ดีนะครับ ฝากกดติดตามด้วยถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ Subscribe Channel ของเราไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่าวันนี้ผมเอาไอเทมเด็ดอะไรมาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ ไปกันเลยครับ โอเคครับผมกลับมาฮะอย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ตอนแรกว่าวันนี้เนี่ยผมเอาขวัญใจของชาว Rangeman นะครับมา Unboxing ก็รีวิวให้เพื่อนได้ดูครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่าอันนี้มันออกมาตั้งแต่ช่วงเดือน June นะนะครับเพียงแต่ว่าผมยังไม่มีโอกาสได้เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูแค่นั้นเองนะครับฉะนั้นก็ได้มีโอกาสเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มาชมกันนิดหนึ่งนะครับว่าไอเทมที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูในวันนี้มันคืออะไรครับเพราะต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น collaboration ระหว่าง Rangeman นะครับ Casio G-Shock Rangeman ร่วมกับนะครับหน่วยงานนะครับกู้ภัยนะครับหรือ หน่วยงานนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของเหตุฉุกเฉินด้านเพลิงไหม้นั่นเองนะครับหรือว่าหน่วยดับเพลิงนะครับที่เรารู้จักกันในนาม Fire Rescue นะครับ อี เอ็ม เอส เห็นไหมครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันพิเศษกว่านะครับถ้าเราคุ้นเคยเนี่ยซีรีส์ Rangeman เนี่ยมันจะเคยออกร่วมกับเขาเรียกว่าหน่วยงานกู้ภัยนะครับหรือดับเพลิงกับเมือง kobecity นะครับแต่นี้นะครับจะเป็นการฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปี Rescue นะครับของหน่วยงาน kobecity นะครับและหน่วยงาน sendaicity ครับผมอ่า sendaicity นะครับกับ kobecity มาร่วม collaboration กันนะครับกับซีรีส์ Rangeman ครับนี่พิเศษไหมโมเดลที่ผมมาให้ชมในวันนี้ครับมีชื่อรหัสรุ่นว่า G-Shock gw เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ NFST หนึ่ง AJR นะครับซีรีส์นี้ต้องบอกว่า ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็น Exclusive Japan นะครับวางขายผลิตจำหน่ายที่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับรูปแบบของกล่องนะครับสวยงามฮารุฮารามากๆนะครับตัวหนังสือสีเงินเงาแบบนี้เลยเห็นไหมฮะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยครับนี่เพื่อนๆครับ เปิดมานะครับเราก็จะเจอคู่มือภาษาญี่ปุ่นเพราะว่ามัน Exclusive Japan นะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ป้ายนะครับที่พูดแล้วก็อธิบายถึงเกี่ยวกับเรื่องของการ collaboration ระหว่าง Sendai แล้วก็ Kobecity นะครับสำหรับ Rescue ของสองที่นี้นะครับเออครบรอบ ยี่สิบห้า ปี ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะยาวนานมากนะครับยาวนานมากแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์เลยนะเออนะครับจนถึงปีล่าสุดณปัจจุบัน นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นที่เขียนอธิบายไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ background ของเขาผมคงอ่านไม่รู้นะครับ <laughs> ผมคงไม่สามารถอ่านได้นะครับเปิดมาข้างในนะครับมีคำว่า G-Shock แล้วก็มาดูกล่องข้างในกันจะได้ไม่เสียเวลาครับเพื่อนๆฮะ นี่ ขออนุญาตไปเลยอย่างรวดเร็วเปิดมาเจอกล่องกลมแบบนี้ครับมีสกรีนตรงกล่องเลยครับนี่มีสกรีนตรงกล่องตรงนี้นะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นตรงนี้นะครับผมอ่าไม่ทราบเหมือนกันในเรื่องของอ่าความหมายนะครับเพื่อนๆใครที่รู้นะครับพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแต่เดาได้ว่าน่าจะเป็นชื่อตรงนี้แหละนะครับเออ Fire Rescue อี เอ็ม เอส นะครับเป็นการความร่วมมือระหว่างสองนะครับหน่วยงานนะครับรักษาความปลอดภัยหรือกู้ภัยนะครับ sendaicity กับ kobecity นั่นเองครับผมตัวกล่องสวยงามนะครับมีโลโก้ของทั้งเซนไดแล้วก็โกเบนะฮะเห็นไหมฮะ นี่สวยงามเลยสีแดงตัดสีเงินเงาครับผมเปิดมาด้านในครับเพื่อนๆครับเราก็จะเจอกับพระเอกของเราแล้วฮะเออขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเอาพระเอกของเรามาให้ชมกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆนี่จะได้ไม่เสียเวลาครับ มาชมกันเลย อ่ามากันเลยครับขออนุญาตวางอุปกรณ์ข้างหลังก่อนนะฮะนี่ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆฮะ ตัวนี้คือนะครับโมเดล Rangeman ที่ผมได้บอกไว้ว่าเป็นการร่วมมือระหว่าง G-Shock Rangeman นะครับ กับ Rescue สองที่คือ kobecity และก็ sendaicity ครับผมนะเป็นหน่วยกู้ภัยหรือหน่วยดับเพลิงนี่แหละนะครับก็เขามาทำร่วมกันครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของหน่วยงานนี้นะครับแล้วก็ทำร่วมกับ G-Shock ออกมาเป็นรุ่นนี้มาดูกันนิดนึงนะครับทวนชื่อรุ่นให้เพื่อนๆฟังนิดนึงครับ มันคือรุ่นอะไรนะครับ gw เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ เอ็น เอฟ เอส ที หนึ่ง เอ จี อาร์ นะครับนี่มีเขาเรียกว่าไอคอนของฟังก์ชันมากมายตรงนี้นะเขาเรียกว่าฟังก์ชันเยอะแยะมากมายนะฮะเออผมขออนุญาตให้ดูเขาเรียกว่าดูดีไซน์ของเขาดีกว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูกันเลยครับ มาดูตรงหน้าปัดก่อนครับเพื่อนๆครับตัวนี้เนี่ยการออกแบบของเขาก็ต้องก็ต้องบอกว่าออกมาเป็นโทนสีดำตัดแดงนะสีดำตัดแดงนะครับแล้วก็ดูตรงหน้าปัดตรงนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหม เออนะครับเป็นลักษณะของโทนสีแดงเลยตรงหน้าปัดด้านในนะครับแล้วก็ตัดกับสีดำรอบๆนะครับตรงเขาเรียกว่า texture ด้านในนะครับตัวเคสด้านในเนี่ยเป็นสีแดงนะครับซึ่งจะสังเกตว่าเวลามันทะลุออกมาเนี่ยตัดกับสีดำเนี่ยจะเห็นชัดเลยนะครับแล้วก็การออกแบบนะครับตัวหน้าจอด้านในก็เป็นสีขาวนะครับค่อนข้างตัดกับสีดำชัดเจนตัวสายนะครับเพื่อนๆสังเกตไหมฮะตัวสายนี่นะฮะจะเป็นลักษณะของสีดำเช่นเดียวกันแล้วก็มีสกรีนนะครับที่เป็นตัวอักษรสีแดงที่เขียนว่า National Fire Service Team Force for Disaster Response นะครับถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะฮะนี่ก็คือมีสกรีนตัวหนังสือนะครับเออแล้วก็มีสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ตัวสายนะครับเป็นพื้นสีดำออกโทนกึ่งเงากึ่งด้านนะครับแล้วก็มีการสกรีนตัวหนังสือตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะ Sendai City นะครับนี่ชัดเจนเลยนะครับก็เป็นตัวสีเงินนะฮะเป็นตัวสีขาวๆเงินเงินนะตัวหนังสือตรงนี้ปลายสายนะครับจะมี texture เป็นผิวขรุขระนิดนึงตรงบริเวณนี้นะครับด้านนี้ฮะ ด้านนี้เนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะของอ่ะผมขออนุญาตเอาป้ายตรงนี้ออกนิดหนึ่งนะครับอ่าป้ายภาษาญี่ปุ่นตรงนี้นี่มาดู texture ของสายฝั่งนี้ครับ สายฝั่งนี้นะครับการออกแบบเป็นลักษณะเนี่ยที่ผมเห็นให้ดูตรงนี้ฮะตรงนี้เขาออกแบบมาเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนเชือกนะครับเป็นตัวแทนของเชือกนะฮะสีดำของนาฬิกาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแสดงถึงชุดป้องกันอัคคีภัยของสำนักงานเซนไดนะครับเออผมขึ้นรูปให้ดูฮะนี่เห็นไหมฮะเป็นชุดสีดำแบบนี้เลยนะครับแล้วก็สีแดงแสดงถึงเครื่องยนต์หรือว่าตัวรถดับเพลิงนี่แหละนะครับแล้วก็ตัวปุ่มสีเหลืองบนปุ่มเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับเออปุ่มสีเหลืองบนปุ่มเซ็นเซอร์เนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยตรงเนี้ย เออนะครับตรงปุ่มเซ็นเซอร์ตรงนี้เนี่ย ตรงที่เป็นลักษณะของอ่าสีสะท้อนแสงเนี่ยนะครับก็ลักษณะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนแถบสะท้อนแสงที่อยู่ในชุดของเครื่องแบบของเขานี่แหละเห็นไหมฮะเออนะครับเขาเข้าใจดีไซน์นะออกแบบมาใส่ใจรายละเอียดนะครับเออค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับก็เป็นยูนิฟอร์มของ Sendai City นี่แหละตัวนี้แทนแทนจากเชือกนะฮะเป็นเชือกแล้วก็สีดำนะครับซึ่งแทนตัวอ่าเขาเรียกว่ายูนิฟอร์มของเซนไดนะครับแล้วก็เพื่อนๆดู texture ข้างหลังเห็นไหมครับ texture ด้านหลังเนี่ยครับก็จะเป็นสีแดงนะครับตรงคาร์บอนเนี่ยตัวนี้ก็ต้องบอกว่าสายเขาเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะ นะครับสายชั้นด้านในเนี่ยเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะฮะด้านหลังเป็นสีแดงตัดดำเลยสวยงามเลยครับ เออนะครับแล้วก็ตรงด้านหลังตรงนี้ครับผมอยากให้เพื่อนๆดูฮะ cover back ด้านหลังตรงนี้เนี่ยมีสัญลักษณ์โลโก้นะครับของ Sendai City แล้วก็ Kobecity อยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ เป็นเคสตาสัญลักษณ์นะครับของหน่วยกู้ภัยนะครับหรือว่าหน่วยดับเพลิงของสองหน่วยงานนี้เลยนะครับเซนไดกับโกเบเห็นไหมครับตรงนี้เลยนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ อี เอ็ม เอส เห็นไหมครับ เออ cover back ด้านหลังสวยมากครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ยิงเลเซอร์นะครับตัวโลโก้สวยงามชัดเจนนะครับ texture สายด้านหลังสีแดงที่เป็น คาร์บอนไฟเบอร์ตรงนี้เนี่ยนะครับค่อนข้างตัดกับสีดำสวยงามเลยทีเดียวครับ ตัวปุ่มด้านข้างเป็นสีเงินนะครับเพื่อนๆฮะ ตัว strap ตรงนี้นะครับก็มีสกรีนตัวอักษรนะครับที่เป็นภาษาญี่ปุ่น นะครับเออผมคิดว่าก็น่าจะเป็นตัวอักษรที่บ่งบอกถึงนะครับหน่วยงานดับเพลิงนะครับของทั้งสองหน่วยงานนี้แหละนะครับก็ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็น Limited Japan หรือว่า Limited ญี่ปุ่นต้องบอกว่าเขาจะค่อนข้างใส่ใจเรื่อง detail เล็กๆน้อยๆนะครับที่มันออกแบบมาแล้วสื่อถึงอะไรนะครับของหน่วยงานหรือองค์กรที่ทำ collaboration นะครับถ้าอย่างนี้ก็ชัดเจนเห็นไหมฮะอ่ามีเห็นไหมครับตรงนี้ก็จะมี kobecity ตรงนี้มี sendaicity เห็นไหมสองฝั่งเลยนะครับก็สองหน่วยงานเลยปกติทุกๆปีที่เราเคยเห็นก็คือเป็น kobecity ที่ทำ collaboration กับหน่วยงานที่ทำ collaboration กับ G-Shock นะครับรอบนี้มาฉลอง ยี่สิบห้า ปีนะครับต้องเรียกว่าเป็นความพิเศษในความ Limited อีกชั้นหนึ่งเลยทีเดียวครับ สวยงามเลยครับใครที่ชื่นชอบสีโทนดำนะตัดแดงนะผมบอกเลยหล่อเลยฮะขึ้นข้อให้ดูนิดนึงครับนี่คือขนาดหน้าจอของเขาเพื่อนๆฮะ ขนาดหน้าเรือนของเขานี่ผมต้องบอกว่า Rangeman ตัว gw เก้าสี่ศูนย์ศูนย์ Series เนี่ยจะค่อนข้างพอดีนะไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปฮะ นี่เห็นไหมเวลาขึ้นข้อสวยไหมครับ ขึ้นข้อนี่สวยงามมากเพื่อนๆใครที่ชื่นชอบโทนเข้มสีดำแดงนะโทนออกสีเข้มๆนะเจอสีนี้เข้าไปโดนใจแน่นอนครับเออ texture สวยงามครับ ตัวสเปคของเขาตัวนี้นะครับเออสายนะครับเป็นวัสดุคาร์บอนกระจกเป็น mineral นะครับแล้วก็ตัวฟังก์ชันของเขามาพร้อม Triple Sensor นะครับประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทอร์โมมิเตอร์นะครับอัลติมิเตอร์นะครับสามารถวัดอุณหภูมิวัดความสูงได้รวมถึงมี compass นะครับหรือว่าเข็มทิศด้วยขออนุญาตกดให้ดูนิดนึงแล้วกันครับนี่เห็นไหมครับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับนี่เห็นไหมฮะก็จะมีพวก Stopwatch Timer นะครับมี Alarm นะครับมี World Time Sunrise Sunset พระอาทิตย์ขึ้นลงก็สามารถกดดูได้นะครับ Recall ฟังก์ชัน Recall ที่อยู่ใน Rangeman อยู่แล้วนะครับแล้วก็พวกฟังก์ชันต่างๆอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกครับก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าฟังก์ชันพวก Compass อะไรต่างๆนะครับเข็มทิศดิจิตอลก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันนะครับก็คืออย่างว่านะฮะ Rangeman เนี่ยนะครับเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนี่ผมกดให้ดู Altimeter เห็นไหมครับ Compass เห็นไหมครับเข็มทิศดิจิตอล อ่าสามารถเช็คได้เลยนะครับก็ บารอมิเตอร์เห็นไหมครับความกดอากาศนะครับสามารถดูได้เห็นไหมฮะ ก็ต้องบอกว่าเอาจริงแล้วเนี่ยในเรื่องของฟังก์ชันเนี่ยจริงๆ Rangeman ขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะนะครับขึ้นชื่อเรื่องของฟังก์ชันที่เยอะแยะอยู่แล้ว Triple Sensor นะครับแล้วก็ Rangeman เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของความถึกทนอยู่แล้วเพราะว่ามันลุยโคลนได้นะครับกันกระแทกได้นะครับกันน้ำได้สองร้อยเมตรด้วยนี่ผมก็ยัดกดไฟให้ดูดีกว่าครับปกติแล้วเนี่ย Limited แบบนี้เนี่ยถ้าเป็น Rangeman นี่เพื่อนๆครับดูฮะ มีสัญลักษณ์โลโก้ข้างในเห็นไหมครับ ผมขึ้นรูปให้ดูครับเพื่อความชัดเจนขึ้น เห็นไหมครับนี่เป็นสัญลักษณ์โลโก้ชัดเจนเลยเวลากดไฟมีสัญลักษณ์พิเศษด้วยนะครับอ่า พอหอมปากหอมคอครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมก็ค่อนข้างมาให้detail ที่เยอะทั้ง background นะครับการออกแบบดีไซน์ต่างๆ ว่า inspiration หรือว่า detail แต่ละจุดมันสื่อถึงอะไรบ้างนะครับ ก็เอาให้เพื่อนๆได้ชมครับ แฟนคลับ Rangeman แฟนคลับ G-Shock ก็จะได้มีข้อมูลเอาไว้นะครับเผื่อใครไปตามเก็บสะสม หรือซื้อมาใช้งานสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่เพจของเราเลย G-Shock by G-Zap นะครับยินดีให้ข้อมูลนะครับก็วันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้เขาเรียกว่าข้อมูลหลากหลายนะครับเพื่อที่จะเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับเออสำหรับ Casio G-Shock หลากหลายรุ่นด้วย ฝากติดตามเพจของเราด้วย ฝากติดตาม Channel ของเราด้วยกับ G-Shock by G-Zap และพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ